หาแผลตัวเองไม่เจอ เล็กนิดเดียว คือเอาง่ายๆชอบถ่ายทอดสดในห้องผ่าตัดมากที่สุดชอบมาก เรารู้สึกว่าเราได้เห็นว่าคุณหมอเขาทำงานยังไง สวัสดีค่ะ ฮอนค่ะ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนะคะ วันนี้เสริมหน้าอกครบ สาม เดือนแล้วค่ะ เป็น motiva ค่ะ Ergonomix ตัวมีชิป ไซส์นะคะ จะใส่ต่างไซส์ต่างขนาดค่ะ เป็น สามร้อยเจ็ดสิบห้า ซีซี แล้วก็ สี่ร้อย ซีซี ค่ะ ประทับใจเลยนะคะ ก็คือ หนึ่งเลยเรื่องรูปทรงค่ะ ใส่เสื้อผ้าง่ายมาก รู้สึกว่าใส่อะไรก็สวย เรื่องรอยแผลค่ะ ไม่มีเลย ทุกวันนี้หมอให้ยาไปทายาลดรอยแผลเป็น หาแผลตัวเองไม่เจอ ไม่เจอจริง ก่อนที่จะมาทำเหรอ อย่างที่บอกหาข้อมูลน้อยมาก search Google ดูปุ๊บ มันก็ขึ้นเลยว่าแบบที่นี่นะ ประมาณนี้ แล้วก็คุณหมอเก่งมาก แล้วเราก็เอาชื่อคุณหมอเนี่ยไป search ดู เขาบอกว่าหมอจบเฉพาะทางมาจริงๆ อะไรเงี้ย แล้วหมอคนนี้เก่งมาก เก่งในด้านเทคนิคแผลสวยที่ฮอนมา ก็เขาจะทำให้ไม่ต้องนวดอ่ะ ก็เลยเลือกที่นี่เลยค่ะ ที่นี่คือรู้หมดเลย ฮอนชอบตรงนี้ค่ะ เป็นคนขี้กลัว แล้วรู้สึกว่าเขามีทุกอย่าง support ของเรา คนไข้ไม่ต้องกลัวเจ็บนะคะ เรามีเทคนิคกรวยอะไรเงี้ย เปิดปากแผลเล็กนิดเดียวแล้วทำไวมาก จะเจ็บน้อยอะไรเงี้ย ก่อนที่จะมาเสริมปัญหาก็คือเราขายของออนไลน์ แล้วทีนี้มันใส่เสื้อผ้า <laughs> มิดชิดไปหมด สำคัญที่สุดเลยสำหรับผู้หญิงก็คือมีหน้าอกแล้วใส่เสื้อผ้าแล้วดูแบบเห็นสรีระชัดเจนอะไรเงี้ยค่ะ เฮ้ยแต่คนไปทำตามเยอะเลยนะ ทำกี่ซีซี ทำราคาเท่าไหร่ ทำเทคนิคไหนอะไรอย่างเงี้ย คือแบบมีเทคนิคกลวย เทคนิคแผลสวยทุกอย่างเลย แล้วเขาก็มี voucher ให้เราก็คือครบนะ กับที่อื่นนะคะ เขาไม่ได้มีบริการหลังทำให้ แต่กับที่คิวคลินิกนะคะ เขามีบริการทุกสิ่งอย่างตั้งแต่ต้นยันตลอดชีพอะ อันนี้คือสิ่งที่เขาให้นะ คุ้มมากค่ะ ฝากถึงสาวๆที่อยากจะทำนะคะ หรือกำลังมองหาอยู่เนาะ แนะนำเลย และก็แนะนำทุกๆคนที่เข้ามาถามว่าที่นี่ที่เดียว อย่าไปมองที่อื่นเลยค่ะ จริงๆ คุณหมอเชี่ยวชาญมากจริงๆ ไม่ต้องกังวลอะไรเลย เสริมหน้าอกฮอนไว้ใจคิวคลินิกค่ะ ถ้าใครชอบหน้าอกของฮอนฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ